ใส่แล้วตำค่ะ ใส่นิดนึงก่อน
ค่ะ นิดเดียว
ตำลูก ตำ
ตาม
โอเค ตำค่ะ โอเค อ่ะใส่มะเขือเทศลูก
ใส่มะเขือเทศ
มะเขือเทศนี่อ่ะ
มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศ เอาอีกไหมคะเอามะเขือเทศอีกไหม
อุ โล
ไม่เป็นไรเอามะเขือเทศอีกไหมคะ
เอาค่ะ
โอเคอ่ะใส่ บีบมะนาวแม่บีบมะนาวให้
ค่ะ
โอเคค่ะ บีบมะนาวตามก่อนลูกแล้วมะละกอใส่เพิ่มไป
กำลังใส่กุ้ง
ใส่ไปลูกตำ แป๊บหนึ่งนะคะแม่หยอดน้ำปลาให้หน่อยนึง โอเค ใส่น้ำมะละกออีกลูกใส่มะละกออีกกินเท่าไหนก็ใส่เท่านั้น
หอมจริงอะ
กินข้างไหนใส่ข้างนั้นลูกใส่อีกเดี๋ยวเอามาใกล้ๆ
Awesome. Awesome ไปทำด้วย
เดี๋ยว
Awesome ไปทำด้วยแค่ว่า
โอเค โอเคตามเลย โอเค
ใส่อะไรต่อไปคะ
เดี๋ยวกันนะคะตามไปไม่ต้องใส่อะไรแล้วค่ะเดี๋ยวคนๆเลยตามแล้วเดี๋ยวคนๆเลยพี่จำหยิบช้อนตรงนู้นให้คันนึงค่ะ
คนๆ
เอ้ยไปตรงไหน
ช้อนลองนี่อันใหญ่หน่อยลูกอันนั้นแหละลองนี่อันนี้ก็ได้ของน้อง
หาว
ตามอ่ะช้อนคนๆ
หอมจริง
ไหนแม่ดูสิ
สงสาร
เดี๋ยว แม่ชิมนิดนึงค่ะ
ขอจิ้มด้วย
ก่อนลูก เดี๋ยวแม่ว่าเติมน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ น้องไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ใส่นะอ่ะเดี๋ยวบีบมะนาวหน่อยหนึ่งลูก
เอากดไม้นานคะ
แป๊บนึงนะคะ
ช้าเหรอคะ
น้ำ ตาลหน่อยนึงอ่ะคนๆตำๆอีกนิดนึงลูก ตำๆอีกนิดนึงลูก
โอเคไม่ใส่ช้าให้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวโอเคอ่ะ โอเค เดี๋ยวแม่คนให้ค่ะเดี๋ยวให้ชิมอีกรอบหนึ่งนะแป๊บนึงนะ แม่ชิมให้อีกรอบอ่ะ ชิมสิลูกชอบยัง ชอบยัง เติมอะไรอีกไหมคะ อร่อยยังคะ
<laughs> อันนี้ด้วยอันนี้รวม
อร่อยยังคะ
เอาเลยค่ะ
อร่อยแล้ว อร่อยแล้วเดี๋ยวจะใส่จานนะคะ
ลูกกระต่ายก็
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
อ่ะลูกอ่ะ ได้แล
ขอบ้คุณ
วไหนพี่อันนี้โชว์ให้ดูหน่อยค่ะโอเคค่ะไปกินเลยค่ะ อันนี้อ่ะลูกอ่ะ
ช้อนช้อนช้อน
ไปเลยค่ะ อ่ะตาพี่แตม อ่ะใส่หยิบมะละกอใส่ตำไปนิดนึงลูก พี่แตมใส่น้ำปลาร้าใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่แตมใส่น้ำปลาร้าอ่ะใส่นิดนึงก่อนอ่ะตำก่อนลูกอ่ะ ตำก่อน อ่ะลูกนะคะเดี๋ยวแม่ใส่อะไรอีก
ปากแล้วค่ะ
เอาอะไรนะคะ อ๋อเดี๋ยวแม่หยิบให้ อ่ะลูกอ่ะตำ แป๊บนึงนะลูกพี่แตมจะใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศ ฟุ๊บตำเบาๆ บีบมะนาวให้ มะนาวอีกนิดนึงลูก
<laughs> เยอะจัง
เดี๋ยวกัน อ่ะค่อยๆตำ น้ำปลาหน่อยนึงอุ้ยไม่ต้องใส่น้ำปลาแม่ลืมไปเพราะพี่แตมใส่น้ำปลาร้า
ใช่ไม่ใช่น้ำปลามันน้อง
อ่ะแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะ โอเค
โอ้
เบาๆลูกเดี๋ยวมันกระดิก เดี๋ยวตำอีกนิดนึงให้น้ำตาลหน่อย
น้ำตาล
อุ้ยแม่ลืมพี่ตาเอาปูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยจะชอบปูมาก แต่อยู่ข้างในแต่อยู่ข้างๆจานแม่ไม่ใช่อยู่ข้างใน
ใส่น้ำปูไปหน่อยมันจะได้นัวๆลูกนิดนึงเดี๋ยวตำไปมันก็จะไปเลือกมันก็จะไปอยู่ข้างๆเอง
ข้างๆจาน น้ำเจ้าน้ำปู
นี่ไง
มันน่ากิน
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
ต้องคลุกอันนี้ต้องทำแบบนั้นด้วยให้ปูด้วยเหรอ
ใช่ครับ ใส่มะละกอเพิ่มอีกกินแค่ไหนก็ใส่เพิ่มแค่นั้นลูกเอามะละกอใส่เลยเอามาใกล้ๆดึงถาดมาใกล้ๆโอ้เยอะไปลูกเยอะไปเดี๋ยวกินไม่หมดโทษนะคะ
ไม่จะเอาเยอะก็
ประมาณนี้ รู้
น้องจำค่ะ
อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกสอง
พอแล้วลูกเยอะไปละเยอะมากละโอเคค่ะ
<laughs>
อ่ะคลุกเลยลูกตำเลย เอาช้อนคลุกๆไปด้วยตำแล้วคลุกด้วยได้ไหม ทำได้ไหมตำไป ตำก่อนแล้วก็ช้อนคั่วคั่วให้แม่ทำให้ดู
โอเคเราทำงานไงแล้วครับ
แล้วก็ช้อนตำขึ้นมาอ่ะ ตำอ่ะแล้วเดี๋ยวอ่ะแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ให้ชิมนะ
จำยังไม่ชิม
เดี๋ยวแม่คลุกมันขึ้นมาก่อน
จำจะน้องตอนนี้อีกอะ
โอ้เยอะแล้วลูก
ไม่จะเอาอ่ะ
<laughs> น้ำปลาร้าเขาเรียกปลาร้า
ไม่ใช่มันอร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมปลาร้า
ไม่ใช่ ครับ
เดี๋ยวกันนะครับ
ไอ้กันให้ไก่ครับ
อันไหน มะนาวบีบไปแล้วลูก
อ๋อ no
อ่ะพี่แตมชิมซิชอบไหม อ่ะเอามือได้เลยล้างมือแล้ว
ทอดนิดหนึ่ง
หืม
ทอดนิดหนึ่ง
ชอบนิดนึงอยากเติมอะไรเพิ่มล่ะมะนาวหรืออะไร
มะนาว
อ่ะมะนาวเพิ่มหน่อยหนึ่ง
อยากจะให้มันเปรี้ยว
เปรี้ยวหน่อย โอเค
อยากจะทำเอง
อ่ะอันนี้บีบให้หมดพอละ เดี๋ยวเปรี้ยวน้ำมันเยอะบีบเลยค่ะ
ทำเอง สู้
โอเค หมดแล้วน้ำหมดแล้วเนาะน้ำตาลไม่ต้องใส่แล้วเพราะเมื่อกี้เราใส่น้ำปูไปแล้วอ่ะคลุกๆเลย คลุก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  มองด้วยลูกมองด้วย
เดี๋ยวจะดูมัน
เอาช้อนตำทำไมล่ะเอา
เดี๋ยวจะ
สากตำสิลูก โอเคแม่ว่าได้แล้วแม่คลุกให้อีกรอบนึง
ตั้มจะทำอันนี้ให้อีกนะ
ค่ะเดี๋ยวมันกระเด็นละมันโอเคแล้ว
ที่ตั้มจะทำมา
มันกระเด็น
โอเค
อ่ะอีกสามที่
อร่อยไหมน้อง
อีกสามที่
โอเค
ไป พอแล้วเดี๋ยวมันกระเด็นนะครับตามแรงๆอ่ะ น้ำมันจะกระเด็น พอแล้วครับ
ฮะ เปรี้ยวมากเหรอ ของแต่ไม่เปรี้ยวอ่ะของแต่มาจากแพะ
ไม่ได้ใส่พริกเลยเพราะว่าแตมบอกว่าแม่ไม่ต้องใส่พริกนี่
นิดหนึ่ง นะรู้
ไม่เผ็ด
วางลงค่ะ
ไม่เผ็ด
วางลงค่ะ
ไม่เผ็ด
ไม่ต้องจับค่ะวางลงกันนะคะ
แต่ไม่จะเท
ไม่ใช่เผ็ด
แม่ปล่อย
อ่ะพี่แตมจับให้แม่ใช่ไหม
อือฮึ ใช่ครับ
เปรี้ยวไม่เผ็ด
ให้จำน้ำด้วยครับ
ค่ะอ่ะ
จำจะคัดหมู
เทเลย
เหี้ยหมู ดูตำแหน่งที่ใหญ่ครับ
กินเลย เป็นไงบ้าง โอเคให้พี่เขาดูเอาจานนะเอาจานไหนโอเค ไป